หลักฐานหลุดพระเอกฟองานเข้าหลังมีภาพใช้สารเสพติดหลายประเภท จากประเด็นมินดามีทรัพย์สินออกมาฟาดพฤติกรรมแฉพระเอกฟอที่เป็นพระเอกช่องมากสีคนนี้มีพฤติกรรมทั้งข่มขู่และคุกคาม ในขณะที่พระเอกฟอออกมาโต้กลับบอก ยืนยันไม่มีการคุกคาม ไม่มีการข่มขู่แน่นอน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part ห้าจุดสอง โพสต์ภาพหลุดเสพยาเสพติดที่ระบุข้อความว่าจากภาพใครรู้บ้างมันคืออะไรปอลอภาพหลุดผู้หวังดีส่งมาให้ดูเพื่อถาม แฮชแท็กดาราช่องใหญ่ แฮชแท็กมึงเจอกูแน่ ซึ่งทางด้านสาวมินตาแชร์โพสต์ข้างต้นผ่าน Facebook สอนสวรรค์แทนซับมินดา พร้อมข้อความระบุว่ายาเสพติดพิษร้ายอาจทำลายใครก็ได้ และแชร์ผ่านสตอรี่ Facebook พร้อมข้อความระบุว่ายาเสพติดพิษร้ายอาจทำลายใครได้